สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Princess of Love เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ของช่องก็คลิกลิงก์คลิปปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย ในเวลานี้มาเช็คพลังงานความรักให้กับทุกๆคนค่ะ มาดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับความรักความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ ขอสถานการณ์ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนค่ะ มาดูกัน ใบแรกเลย Death ใบที่สอง Phoenix ค่ะ ว้าว ความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ เดทออนไลน์ ต้องกรี๊ดนะคะ ว้าว Self Love and Self Care Engagement Ring Self Worth and Value Time to Heal Shadow Work Love Unconditional Love Self Love ค่ะ Affection and Attraction Healthy Choice Love Self Love and Self Care Being Happier Love and Life สองใบนี้สำคัญมากนะ สำคัญมากจริงๆ เพราะว่า Engagement Ring นะคะ ว้าว Commitment Partnership and Re and Union เพชรเม็ดโตกำลังอยู่บนนิ้วของคุณนะคะ สาวๆ ทั้งหลาย <laughs> นะคะ ทีนี้ต้องบอกว่า เดท มันคือการจบนะคะ ความสัมพันธ์ที่มันจบไปแล้ว จบคือจบไปแล้ว มัน มันเป็นสถานการณ์ก่อนหน้านี้ที่ ที่มันจบ ที่มันพังลงไป ที่มันเกิดประเด็นเกิดอะไรก็แล้วแต่ คือมันจบนะคะ มันไม่มีครั้งที่สองเกิดขึ้น แต่บางอย่างในที่นี้สำหรับบางท่านมันเหมือนกับเป็นบางสิ่งที่เกิดการต่ออายุ การรีนิว การเติบโต การตื่นรู้พลังงานของความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะคะ เกิดขึ้นนั่นเอง แล้วก็สำหรับท่านที่โสด เดทออนไลน์ get back out there meeting someone new นะคะ คุณกำลังได้ออกเดทกับใครบางคนที่ ที่คุณรู้จักผ่านโลกออนไลน์ อืม ตอนนี้มันเป็นพลังงานของความหวั่นไหวมากเลย Unconditional Love ความรักของคุณกำลังเริ่มต้นสู่ในเรื่องของ รักแบบไม่มีเงื่อนไข รักที่สะท้อนในเรื่องของสุขภาพ ที่เป็นความรักที่สมบูรณ์แบบ ไม่มี karmic relationship ไม่มี bad relationship ไม่มี toxic ในความสัมพันธ์ เรียกได้ว่าคุณกำลังได้เริ่มต้นเข้าสู่ ความรักแบบที่ รักโดยการรักตัวเอง ใส่ใจตัวเอง ใส่ใจทั้งสุขภาพกาย สุขภาพใจ สุขภาพของความรัก ความอุดมสมบูรณ์ที่ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าถูกปลดปล่อยกับอะไรเดิมๆเก่าๆนะคะ ตอนนี้รู้สึกถึงพลังงานหวั่นไหวอะทุกคนมันเหมือนกับว่า Picture มีใครบางคนคิดถึงคุณ Sword and Rose ความจริงบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น มัน มัน มันเป็นพลังงานบางอย่างที่รู้สึกว่า ว่า ว่าอ่อน อ่อนไหวนะคะ มัน มันสื่อเรื่องของความอ่อนไหว มันมีความเหมือนแบบ ทุกคนอาจจะเคยสัมผัสกับความรู้สึกที่เหมือนกับว่า มัน มันไม่กล้า มันรู้สึกสูญเสีย มันรู้สึกเสียใจ มันรู้สึก เสียใจ ไม่อยากสูญเสีย มันเป็นไปไม่ได้ อะไรแบบนี้มันวนเวียนอยู่กับความรู้สึกแบบนี้นะคะ เหมือนใคร เหมือนความรักบางอย่างต้องการสื่อสารให้กับคุณได้รู้สึก ใครบางคนเป็นความรักครั้งใหม่ที่จะ มาออกเดทในความสัมพันธ์ของคุณ สำคัญมากๆคือ change my การต่ออายุของความสัมพันธ์การเติบโตบางอย่างเกิดขึ้น มันได้ยินคำว่า เสียใจที่ทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้ ตอนนี้ภายในใจเศร้ามากเลยทุกคน มันเหมือนกับว่า มีอะไรบางอย่างสะท้อนให้ ให้ ให้เห็นคำว่า หัวใจมันเต้นรัว ตอนนี้หัวใจเต้นรัว หัวใจเต้นตึกตักเหมือนคนแบบกำลังเผชิญหน้ากัน แล้วก็พูดกัน หรือว่า หรือว่าคำตอบที่คุณรอคอยจะมา มีคำว่าเสียใจที่ ที่ ที่เป็นความสัมพันธ์ไม่ได้ แปลกมากเลย เดี๋ยวขอขยายสิ ขอขยาย The Death ค่ะ ทำไมต้องเป็น The Death ทำไมต้องเป็น The Death คะ Grow Transformation ทำไมต้องเป็น The Death Ace of Wands มีคนต้องการสื่อสารกับคุณ Surprise เหมือนกับว่า จบคือจบ อะไรคือจบไปแล้วมันคือจบ แต่มันคือการ grow การ transform การเติบโตของความสัมพันธ์นั่นคือ surprise ช็อกเซอร์ไพรส์การสื่อสารกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ การสื่อสารการเผชิญหน้ากับความสัมพันธ์บางอย่างที่เหมือนกับมันมันเป็นอะไรก่อนหน้านี้มันอาจจะมีความดราม่าการจบกันเกิดขึ้น เพราะว่ามันมันเป็นไปไม่ได้หรือว่าอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแต่อยู่มันมันกลับกลายเปลี่ยนแปลงบางสิ่งที่เซอร์ไพรส์ในการสื่อสารกำลังจะมานะคะ แล้วก็การสื่อสารนี้การติดต่อสื่อสารครั้งนี้ มันเป็นรูปแบบในทิศทางที่ดีมาก ข่าวดีมากที่กำลังจะเกิดขึ้น การการสื่อสารการพูดคุยกำลังจะมาการติดต่อ ขอขยายความแปดไม้เท้าแล้วจะยังไงต่อไปคะ แล้วจะยังไงต่อไป ขยายแปดไม้เท้า จะมีการสื่อสารพุ่งมาหาคุณอย่างรวดเร็วแล้วยังไงต่อไป ว้าว Knight of Swords อะไรที่มันนิ่งไปนานมากอะทุกคนที่มันเป็นบางสิ่งที่แบบไม่ได้ติดต่อหรือมันคำว่าเนิ่นนานหรือว่าแบบสามปีสามปีกว่าอะไรแบบนี้หรือสามเดือนหรือสามวันอะไรบางอย่างแบบนี้นะคะสามสัปดาห์สามเดือนอะไรแบบนี้มันมันจะเกิดการเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดการติดต่อสื่อสารการพูดคุยการเผชิญหน้ากันนะคะเหมือนสื่อสารกันแล้วแล้วก็หลังจากนั้นจะเผชิญหน้ากันได้นัดพบเจอกันอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นมันคือมันคือเรื่องราวที่ช็อกเซอร์ไพรส์มากๆกับกับอะไรบางอย่างกำลังเข้ามาหาคุณที่หลายทิศทางมากโดยที่คุณไม่คาดคิดโดยที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัวนี่คือขยายความจาก Death ออกมานะคะขยาย Knight of Swords แล้วยังไงต่อไปคะแล้วจะอย่างไรต่อไปขยาย Knight of Swords แล้วจะยังไงต่อไป Page of Wands เขาต้องการพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณเขาต้องการที่จะเรียนรู้รู้จักกับคุณให้มากขึ้นเหมือนเริ่มต้นอะไรใหม่ขยาย Page of Wands ขอขยาย Page of Wands ว้าวขอขยาย Page of Wands ค่ะ The Lovers กระตุ้นความรักครั้งใหม่อีกครั้งอย่างรวดเร็วนะคะ ดินเนอร์เดทปรับความเข้าใจพูดคุยแสดงออกความรักแสดงออกความรู้สึกภายในใจโอ้โหสวยงามมาก บางท่านในที่นี้ความสัมพันธ์ที่แบบแช่นิ่งไปนานมาก มันคือการกลับมาเพื่อรู้ใจเพื่อตามหาความรักของกันและกันนะคะ นี่คือสิ่ง นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก ว้าว นี่คือความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ความรักที่สะท้อนในเรื่องของความโรแมนติกของความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น Three of Wands Seven of Pentacles ใจเย็นๆนะคะ คุณกำลังเจอรูปแบบความรักที่ที่ไม่เหมือนใครและแตกต่างมากๆ ใครบางคนที่กำลังดูคุณอยู่ ใครบางคนที่เป็นความรักครั้งใหม่ที่กำลังได้ออกเดท กำลังคุยคุยกันได้เจอกัน Seven of Pentacles ใจเย็นๆนะคะ ใช้เวลาใช้ความจริงในความสัมพันธ์ที่คุณจะได้เรียนรู้กับเขาหรือเธอคนนั้น ว้าว Love Unconditional Love ขยายออกมาได้เป็น Ten of Cups คุณกำลังได้เจอความรักคำว่าครอบครัว คุณกำลังได้เจอใครบางคนที่ตก ตกหลุมรักถูกชะตาต้องตาต้องใจ เป็นคำว่าครอบครัว เป็นคำว่าอุดมสมบูรณ์จริงๆนะคะ สวยงามมากๆเลย Four of Cups Five of Cups ค่ะ ความรักไม่ว่าจะโดนหยุดโดนเบรกหรือทำให้เรารู้สึกว่าหน่อยหรือเสียใจอะไรก็ตามแต่นะคะ แต่คุณกำลังอดทนในความโสด แล้วก็ความที่เราไม่เคยสมหวังในความรัก เพื่อที่จะกระตุ้นตัวเองให้เป็นคนที่รักตัวเองใส่ใจตัวเองนะคะ เพราะว่าพลังงานของคุณสะท้อนในเรื่องของ love and life self love and self care การใส่ใจตัวเอง การเห็นคุณค่าในตัวเอง อดทนในความโสดของตัวคุณเอง คุณกำลังได้เจอใครบางคนที่มีเสน่ห์มากๆ The Sun ว้าว ชีวิต ชีวิตความรักของคุณจะเปลี่ยนไป คุณกำลังได้เจอกับใครที่ไม่คาดฝันที่กำลังจะเกิดขึ้น The Sun ชีวิตใหม่ของความรักความสัมพันธ์ อะไรบางอย่างจะจะถูกเปิดเผย จะได้พบเจอกับคนที่คุณรอ จะได้รับการสื่อสารอะไรบางสิ่งบางอย่าง อะไรที่ถูกปิดไว้ที่แช่นิ่งไว้จะถูกปรากฏเปิดเผยเกิดขึ้น ความจริงกำลังจะปรากฏในความสัมพันธ์ เหตุการณ์บางอย่างกำลังจะถูกทำให้ถูกเปิดออกไม่มีปิดบังอะไรใดๆ เพราะฉะนั้นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเรื้อรัง บางสิ่งบางอย่างที่ไม่เป็นความจริง หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันถูกปิดอะไรกันตามแต่จะถูกเปิดเผยให้รับรู้ความจริงเกิดขึ้น และคุณจะได้ตัดสินใจได้เข้าใจอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ลึกซึ้งกับความรักความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในครั้งนี้ เพราะทุกอย่างคือการเริ่มต้นในความสัมพันธ์จริงๆนะคะ สวยงามมากๆเลย ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตามวันนี้สวัสดีค่ะ